พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ เป็นวันอาทิตย์ ตรงกับวันที่ 4 สิงหาคม 2567 วันนี้เอาเรื่องร้อนๆที่พี่น้องทั้งหลายเนี่ย อาจจะไม่สนใจ แต่มันเป็นเรื่อง ที่จะทำให้เราต้องเสีย ดินแดนของเราหรือเสียชาติหรือขายชาติของใครบางคนก็ได้ ฉะนั้นผมขึ้นหัวอย่างนี้ แผนขายชาติ 99 ปี และยกตัวอย่างเรื่องของการตั้ง casino ที่จังหวัดภูเก็ต คือเรื่องประเด็นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง ที่ชาวบ้านชาวช่องเขาบอกเฮ้ยขายชาตินะอย่างนี้ขายชาตินะ คือรัฐบาลจะให้ต่างชาติเช่าที่ดิน 99 ปี คือเป็นเรื่องที่เอะอะโวยวายกันในภาคประชาชน และในกลุ่ม NGO แล้วมันก็ลามออกไปทางสื่อโซเชียลมีเดีย มันเริ่มตั้งแต่ยุคที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตอนนั้นท่านจะผลักดันการลงทุนขนาดใหญ่ครับ เป็นโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก ซึ่ง ไม่นานมานี้ คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติพื้นที่เขตเศรษฐกิจภาคตะวันออก เขตเศรษฐกิจนี้ครอบคลุม จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยองและจังหวัดฉะเชิงเทรา เรียกย่อๆว่าพระราชบัญญัติ EEC เพื่อให้เกิดการลงทุนรอบใหม่ในภาคตะวันออก และอยู่ระหว่างการปรับปรุงร่างโดยคณะกรรมการกฤษฎีกา นี่คือเรื่องเดิมที่ผมเท้าความให้ฟัง ทีนี้ก็มีนักวิชาการเนี่ย ออกมาเปิดประเด็น เกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลร่างกฎหมายให้ต่างชาติเช่าที่ดินได้ 99 ปี จากเดิมเนี่ย 50 ปี ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มาก ที่จะให้ต่างชาติมาเช่าพื้นที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคตะวันออก คือจังหวัดชลบุรีระยองฉะเชิงเทรา นักวิชาการหลายคนออกว่าการที่รัฐบาลจะนำร่าง อันเนี้ยไปตราเป็นพระราชบัญญัติ แต่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย มีผลบังคับใช้แล้ว เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องทำตามมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญ มาตรา 77 ว่าไงครับ มาตรา 77 บอกว่าในวรรค 2นะบอกว่าการตรากฎหมายทุกฉบับ รัฐพึงจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้อง วิเคราะห์ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น จากกฎหมายอย่างรอบด้านและเป็นระบบ จากนั้นไอ้ประเด็นที่เปิดช่องทางให้ต่างชาติมาเช่าที่ดิน 99 ปี มันก็แพร่ระบาดออกไปทางโลก online ทางสื่อหลายสำนัก ก็เริ่มเกาะติดเรื่องนี้ ข่าวทะลุไมค์เกาะติดเรื่องนี้อย่างเงียบๆมานานครับ เดิมทีนะพี่น้องทั้งหลาย เดิมทีกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 540 ระยะเวลาเนี่ยเขากำหนดไว้ไม่เกิน 30 ปี และในปี 2542 รัฐบาลตอนนั้น ได้เล็งเห็นความสำคัญในการดึงดูด ให้ต่างชาติมาลงทุนในประเทศไทย ได้ออกเป็นพระราชบัญญัติ การเช่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์และอุตสาหกรรมเมื่อปี 2542 ทีนี้ไอ้การเช่าเนี่ย มันหมายถึงการเช่าอสังหาริมทรัพย์ เพื่อการพาณิชย์หรืออุตสาหกรรม มันกำหนดไว้ไม่เกินเนี่ยกำหนดไว้หมายว่าไง กำหนดไว้เกิน30ปีแต่ไม่เกิน50ปี และได้กำหนดต่อไปอีกในมาตรา 4บอกว่าเมื่อครบกำหนดระยะเวลาเช่า ผู้เช่าและผู้ให้เช่าอาจจะตกลงต่อระยะเวลาให้เช่าต่อไปอีกได้ โดยมีกำหนดไม่เกิน50ปี ตั้งแต่วันที่ตกลงกัน แต่ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ ทีนี้ประเด็นให้ต่างชาติเช่าที่ดิน99ปีนั้น มีดร.อุตตมะสาวนายนตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาพื้นที่ EEC เขาก็ออกมาพูดว่าการเปิดโอกาสให้นักลงทุนต่างชาติเช่าที่ดินเพื่อการลงทุนได้99ปี บรรจุไว้ในร่างพระราชบัญญัติพื้นที่เขตเศรษฐกิจ EEC แล้ว ไม่ได้เป็นสิ่งที่คิดริเริ่มในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ซึ่งปรากฏชัดเจนในพระราชบัญญัติ3ฉบับ3ฉบับครับ นะปัจจุบันรัฐบาลเพียงแต่เอาสาระสำคัญที่มีอยู่แล้วทั้ง3ฉบับเนี่ยมาเรียงใหม่ แล้วก็ใส่ไป ทีนี้มันก็มาถึงยุคพระราชบัญญัติยังไม่เสร็จมาถึงยุค ที่ เพื่อไทยเป็นรัฐบาล มายุคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ก็เกิดการ ต่อต้าน ก็เกิดการต่อต้านมากมายก่ายกอง ที่ประชาชนเขาบอกเฮ้ย ไอ้อย่างเนี้ยมันเป็นการขายชาติหรือเปล่า มันเป็นการขายชาติหรือเปล่าที่ให้ต่างชาติเช่าที่ดิน90ปี นะ มันเป็นการขายชาติหรือเปล่าเป็นคำถามดังๆครับ เป็นคำถามดังๆถึงพี่น้องประชาชนว่า รัฐบาลเพื่อไทยคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทย นะแล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องอีกหลายคน คือเขาให้รัฐบาลเนี่ย เดินตามนโยบายเก่า ที่พลเอกประยุทธ์ตั้งใจไว้ การเช่าที่ดิน99ปีซื้อห้องชุดได้ 75% ทีนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์ เขาก็ให้ความเห็นครับ ว่าในประเทศเพื่อนบ้านหรือหลายประเทศเนี่ย ไม่มีหรอกที่ต่างชาติจะให้เช่าที่ดิน99ปีแล้วซื้อห้องชุดได้ 75% รัฐบาลไม่ควรจะออกมาตรการอย่างนี้ ไอ้เรื่องเช่าที่ดิน99ปีเนี่ย ในประเทศหลายประเทศอย่างเช่นฟิลิปปินส์ เขาให้เช่าแค่25ปี25ปีแล้วก็ต่ออายุไปได้ ในอินโดนีเซียให้เช่าแค่30ปี กรณีบาหลีที่ต่างชาตินิยมไปเที่ยวมากที่สุดเขาจำกัดไว้แค่30ปีเท่านั้น ข้างบ้านเราเนี่ยที่มาเลเซีย ในทางปฏิบัติจริงครับพี่น้องทั้งหลาย ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยให้เช่าได้30ปี ได้30ปีในลาวก็30ปีแม้จะต่ออายุได้ก็ต้องประเมินใหม่ครับ ไม่ใช่เช่ารวดเดียว90ปี แม้กระทั่งในประเทศจีน ให้เช่าประมาณ 40-70 ปี แต่กรณี70ปีก็มีเพียงบางโครงการเท่านั้น ที่รัฐบาลเป็นผู้ให้เช่าไม่ใช่เอกชนเพราะที่ดินทั้งหมดเป็นของรัฐนะในเมืองจีน ในกัมพูชา50ปีครับ50ปีโดยกัมพูชา โดยมีส่วนเกี่ยวข้องเพียงแห่งเดียวที่ผู้ให้เช่าไม่ใช่ปล่อยให้เอกชนหรือหน่วยราชการต่างๆต่างคนต่างปล่อย ไม่ใช่อยู่ที่รัฐบาล เวียดนามก็เหมือนกัน50ปีก็จริงแต่มีบางกรณีเช่นในนิคมอุตสาหกรรม ที่ถึง70ปี50ปี100ปีอะไรเนี่ย อังกฤษเช่าที่ดินทั่วไปซึ่งก็ไม่ค่อยมีชาวต่างชาติไปเช่าถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ก็มักจะเช่ากัน5ปีถึง20ปี ส่วนพื้นที่เกษตรก็เช่ากันไม่เกิน7ปี 99 ปีที่สิงคโปร์แต่ก็เป็นการเช่าเป็นแปลงขนาดเล็กรัฐบาลสิงคโปร์ไม่มีที่ดินให้ต่างชาติเช่าอยู่แล้วมันเป็นประเทศเล็กๆฉะนั้นการเช่าที่ดินเนี่ยก็ต้องคิดให้ดี ต้องคิดให้ดี นะจะเป็นการขายชาติหรือเปล่า แม้กระทั่งการซื้อห้องชุด เขาให้ 75% 30% ของห้องชุดทั้งโครงการในกรณีประเทศเวียดนามนะ 30% 40% ของห้องชุดในโครงการในฟิลิปปินส์ 49% ของห้องชุดในประเทศอินโดนีเซีย นอกจากนี้ในหลายประเทศครับในหลายประเทศเช่นจีน ก็อนุญาตให้ต่างชาติซื้อห้องชุดได้แต่ต้องอยู่หรือทำงานในประเทศจีน อย่างน้อยเนี่ยเป็นเวลาปี2ปี และห้ามซื้อเพื่อเก็งกำไรนี่ในจีน ฉะนั้นรัฐบาลจึงไม่ควรปล่อยให้ต่างชาติสามารถถือครองห้องชุดได้ไม่เกิน 49% การให้ต่างชาติถือครองได้ถึง 75% เนี่ย พวกต่างชาติอาจจะพาคนชาติเดียวกันน่ะ มาซื้อจนครบ 75% ในโครงการนี้เพราะมันเหลือ 25% นี่ มันก็เป็นใหญ่ทั้งหมดในนั้นน่ะ เหมือนกับมันครองพื้นที่เล็กๆในประเทศไทย นี่ก็มีการคิดกันมากเหมือนกัน ว่าไอ้เรื่องพันอย่างนี้มันจะเป็นการขายชาติหรือเปล่า เวลานี้เมื่อรัฐบาลออกมาตรการอย่างนี้มา และเตรียมที่จะเอาเป็นพระราชบัญญัติ ก็มีการคิดกัน ต่างชาติ ได้ที่ขี่แพะ การลงทุน ทำ casino 10 แห่ง และโดยเฉพาะที่ภูเก็ต เขายื่นข้อเสนอว่าเขาต้องได้99 ปี เขาถึงจะมาลงทุน คนที่เสนอที่ดินได้ข่าวว่าเขาชื่อทักษิณชินวัตร ซื้อมาหรือเป็นเจ้าของที่ดินเองไม่ทราบ แต่เวลานี้อีก็ลุ้นเรื่องนี้ อีลุ้นเรื่องนี้ ได้ข่าวว่ากลุ่มที่จะมาลงทุนเป็นกลุ่มมารีนาที่ลงทุนในมาเก๊าลงทุนในสิงคโปร์และอีกหลายประเทศ ซึ่งเป็นนักลงทุนใหญ่จากลาสเวกัส เขาต้องการ99 ปี ตอนนี้ยังเป็นปัญหา แต่กระนั้นก็ตาม มีใครคนหนึ่ง ไปรับ ถุงขนมหรืออะไรไม่ทราบมา 2,000 ล้านแล้ว เป็นใคร คนหนึ่ง ผมพูดว่าใครคนหนึ่งก็แล้วกัน นะจะอยู่ประเทศสารขันหรือประเทศไทยผมไม่รู้ ไอ้ใครคนหนึ่งนั้น ไม่บอก <laughs> คุณก็รู้อยู่แล้ว ก็พยายามวิ่งสิ ฉะนั้นใครคนนั้น ที่บอกว่าป่วย ใครคนนั้นที่มีคดีอยู่ ใครคนนั้นที่ ประกันตัว กับศาล ใครคนนั้นไปขอศาลจะเดินทางออกไปต่างประเทศ ใครคนนั้น อยากจะไปแวะ ประเทศกัมพูชา ใครคนนั้น อยากไปเจรจา พื้นที่ทับซ้อน ใครคนนั้น เป็นผู้นำจิตวิญญาณของพรรคใหญ่ ตรงนี้แหละน่าคิดครับ เวลาเนี้ยปัญหา มันทำให้ พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยถ้าเขารู้เรื่องนี้ เขาก็ตกใจ ไอ้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างจังหวัดตราดกับเกาะกง เป็นเรื่องใหญ่มีผลประโยชน์ เพราะมีพลังงานอยู่เป็นสิบสิบล้านบาท ที่จะต้องแบ่งกันระหว่างสองประเทศ มันถึงเวลานี้หรือยัง นี่คือการจะฮุบแผ่นดินไทยทั้งนั้นที่คิดมาอย่างพวกนี้ แต่ พี่น้องประชาชนบอกเอาอย่างนี้ฉีกแม่งเลย MOU 2544 ที่ทำสมัยทักษิณ แล้ว พื้นที่พิพาททางทะเล เอาไปขึ้นศาลโลกใหม่ไหม ฉะนั้นการแบ่งผลประโยชน์พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกัมพูชาภายใต้กรอบ MOU 2544 ที่รัฐบาลทักษิณทำไว้เนี่ย แน่นอนเขามีความสัมพันธ์แนบแน่น ระหว่างชินวัตรกับฮุนเซน ตรงนี้แหละครับ หน่วยความมั่นคงแม่ทัพนายกองทั้งหลาย เขาเนี่ยตระหนักดีถึงแผ่นดินไทยตระหนักดีถึงการ ที่ต้องดูแล แผ่นดินไทยและพื้นน้ำ ไม่ใช่ว่าทหารจะนิ่งเฉย อธิปไตย มันเป็นเดิมพัน ไม่ว่าอธิปไตยทางทะเลอธิปไตยทางบก ถ้าเราไปดูเว็บไซต์ของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายของกระทรวงต่างประเทศ คำว่า MOU เนี่ยมันเป็นชื่อหนึ่งของสนธิสัญญา และไอ้ MOU 2544 มันเป็นเครื่องมือแบ่งผลประโยชน์ทับซ้อน ระหว่างไทยกับ เขมร อาจทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบได้ในอนาคต หากอธิปไตยทางทะเล นำไปสู่ศาลโลก เขมรสร้าง สันเขื่อนยื่นไปในอ่าวไทยซึ่งผมพูดหลายครั้ง โดยใช้หลักเขต 73 เป็นอาณาเขตทางบก และทางทะเลแม่งขีดเส้นเองเลย โดยไม่บอกฝั่งไทย กองทัพเรือก็วางกำลังสิครับตอนนี้กำลังยังอยู่ หน่วยทหารเรือ ทหารเรือเชื้อไทยใจองอาจเห็นไหม เขาจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อ่อนไหว ด้านความมั่นคง เราพร้อมที่จะแสดงแสนยานุภาพทุกปี คุณจะคุยก็คุยไป แต่ทหารเขาไม่ยอม ทหารเขาไม่ยอม ตอนนี้ก็มีการร้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน แล้วก็ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ วางเฉย คุณไพบูลย์นิติตะวันแห่งพรรคพลังประชารัฐ เมื่อผู้ตรวจการแผ่นดินยังเฉยอยู่มันครบ60วัน คุณไพบูลย์ก็ยื่นไปศาลรัฐธรรมนูญแล้วครับ ยื่นไปศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า MOU 2544 ที่ทำขึ้นมันขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญไหม เราต้องรอศาลรัฐธรรมนูญ ฉะนั้นเครื่องมือสำคัญของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงต่างประเทศ ที่จะเตรียมนำมาใช้ดำเนินการแบ่งเขตอธิปไตยของไทยในพื้นที่ทางทะเล 26,000 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 16 ล้านไร่เนี่ย และผลประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นพลังงานธรรมชาติของไทย ประมาณ 20 ล้านล้านบาทนะไม่ใช่ 10 กว่าล้านล้าน ทีนี้ตามกฎหมายเนี่ย ผู้ร้อง คือคุณไพบูลย์เนี่ย เขาสามารถจะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ด้วยตัวเอง คุณไพบูลย์นิติตะวันก็ได้ประสานงานกับหน่วยความมั่นคงให้เตรียมข้อมูลสนับสนุนเพื่อนำไปใช้ประกอบในศาล ฉะนั้นการยื่นคำร้องนี่เกิดขึ้น ภายหลังเว็บไซต์ของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงต่างประเทศได้อธิบายคำว่า MOU เขาอธิบายว่าไงครับ ว่า MOU เป็นชื่อหนึ่งของสนธิสัญญา หมายความว่ามีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขตไทยหรือเขตอำนาจรัฐ ต้องได้รับความเห็นชอบของรัฐสภาเห็นไหมครับ ไปทำกันลอยๆไม่ได้ คุณคิดจะทำลอยๆกับเขมร แล้ว ตัดแบ่งพื้นที่ตามใจชอบ ประชาชนเขาจะยอมหรือไงไม่มีใครเขายอมหรอกครับ ไม่มีใครเขายอมหรอกครับ แต่ปรากฏว่า MOU 2544 สมัยทักษิณเป็นรัฐบาลทำไว้เนี่ย โดยไม่ได้ขอความเห็นชอบจากรัฐสภา ซึ่งมันขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญ ปี 60 รัฐธรรมนูญล่าสุดมาตรา 5 มีผลให้ตกเป็นโมฆะเอ้าปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย <laughs> มีผลให้ตกเป็นโมฆะทั้งฉบับ ตั้งแต่เริ่มแรกที่ทักษิณทำกับ ฮุนเซนไว้ และมีผลในทางกฎหมายคือไงไม่ผูกพัน รัฐภาคีทั้งสองตามหลักการเรื่องความไม่สมบูรณ์แห่งสนธิสัญญาซึ่งบัญญัติไว้ในอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาค.ศ. 1969 ฉะนั้นคำร้องของคุณไพบูลย์นิติตะวัน ยังได้ระบุอีกว่าหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่า MOU 2544 ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ ตกเป็นโมฆะมันก็จะส่งผลให้เขตอธิปไตยของไทยทางทะเล ประมาณ 26,000 ตารางกิโลเมตรและผลประโยชน์ทรัพยากรพลังงานธรรมชาติในทะเล 20 ล้านล้านบาท ตกเป็นของไทยทั้งหมด ปรบมือหน่อยพี่น้องทั้งหลาย ตกเป็นของไทยทั้งหมด ตามกฎหมายระหว่างประเทศเช่นอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลปีค.ศ. 1982 โดยเสนอให้ไทยเป็นฝ่ายนำข้อพิพาทในเขตอธิปไตยทางทะเลฟ้องต่อศาลกฎหมายทะเลและระหว่างประเทศ ศาลนี้อยู่ไหนครับ ศาลนี้อยู่ที่นครฮัมบูร์กสหพันธรัฐเยอรมัน ให้ยุติปัญหาพิพาทหากกัมพูชาโต้แย้งปรบมือหน่อยพี่น้อง ให้ชัดๆบุญรวีเล่าให้ชัดๆเลย ว่าที่ไอ้แมวไปทำนะโมฆะ โมฆะ เพราะไม่ได้รับการโหวตจากสภา ไม่ได้รับการโหวตจากสภา หน่วยงานความมั่นคงบอกว่าหาก MOU 2544 เป็นโมฆะในอนาคตหากข้อพิพาทเรื่องเขตอธิปไตยของไทยทางทะเลอ่าวไทยไปสู่ศาล กฎหมายทะเลและระหว่างประเทศไทยจะได้เปรียบเพราะกัมพูชาไม่อาจกล่าวอ้าง MOU 2544 เป็นหลักฐานว่าไทยยอมรับว่าบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ทับซ้อนกัมพูชา ทางตรงกันข้ามหาก MOU 2544 ยังคงอยู่ กัมพูชาจะได้เปรียบเห็นไหม ฉะนั้น ใครขายชาติ เอาอย่างนี้ใครขายชาติ ใครขายชาติ ผมรู้แต่แกล้งไม่รู้งั้นแหละ ท่านรู้ไหมล่ะ ไปสนิทสนมไปอะไรฉะนั้น ปัญหาตรงเนี้ย หลังจากไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย ฮุนเซนรู้ไหมรู้ ก็อยากเจอไง อยากเจอ อีก็ออกไปไม่ได้อยู่ในระหว่างประกันตัว ก็อ้างว่าจะไปดูไบไง ไปรักษาตัว แต่เป็นที่รู้ของสาธารณชน เป็นคำถามที่ถามกันมาว่า อีมีปัญหาที่ดูไบหรือเปล่าเข้าดูไบได้หรือเปล่าเพราะทนายความของอี3คนติดคุกอยู่ เรื่องไปฉ้อโกงอะไรเขาอยู่จะพัวพันถึง นายหรือเปล่า เรื่องนี้คนสงสัยแต่อีก็เงียบไม่มีการตอบไม่มีคำถาม ฉะนั้นการจะไปเนี่ยเขาบอกไม่ได้ไปดูไบหรอก ไม่ได้ไป จะไปก็คุยกับ สมเด็จฮุนเซน สมเด็จฮุนเซนกับสมเด็จพระมเหลเถไถจะได้คุยกัน นะจะได้คุยกันเรื่อง ผลประโยชน์ทับซ้อนทางทะเลที่ไปทำ MOU ไว้เมื่อ 2544 ซึ่งมันโมฆะไง เพราะไม่ได้ผ่านรัฐสภา งานนี้แหละจะเกิดศึกเหนือเสือใต้หรือเปล่า เขมรจะยอมไหม โดยความมั่นคงว่าไง นายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ย มันควรจะเป็นทหารไหม หรือควรจะเป็นพลเรือนที่ อ่อนปวกเปียก นะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศบอกจะไปคุยก็ไม่เห็นคุยเงียบจีปล่อยเขาตั้งสันกำแพงรุกพื้นที่ไทยทางทะเล ตรงเกาะตูเกาะกูดนะแล้วก็กระเมือบเกาะกูดว่ามันเป็นของมัน ไอ้อย่างนี้ใครจะยอมล่ะครับ แม้แต่ตารางพื้นหนึ่งตารางพื้นน้ำเราก็ไม่ยอม แม้แต่ตารางพื้นหนึ่งตารางเมตรเราก็ไม่ยอม เมื่อไม่ยอมแล้วทำไงเราก็ต้อง ช่วยกันสนับสนุนสร้างความแข็งแรงให้กับรัฐบาล มันต้องแข็งแรงและมันต้องตรงไปตรงมา อย่าคดในข้องอในกระดูก ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต้องมีเราเข้าใจเราเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน แต่อย่าเอาเปรียบ อย่าเอาเปรียบไทย กฎหมายของไทยเรามี เมื่อนายกรัฐมนตรีไปเซ็นสัญญาแล้วเป็น MOU 2544 สมัยที่ เขาเป็นรัฐบาล มันโมฆะก็ต้องโมฆะตามกฎหมายของเรา พี่น้องทั้งหลายฟังผมวันนี้แล้วช่วยกันแชร์คลิปวันนี้ ออกไปให้ทั่ว นี่คือแผนหนึ่งของการขายชาติหรือเปล่า แต่การขายชาติพื้นที่ทับซ้อนมันไม่ใช่99ปีนะเว้ย มันเป็นตลอดชีวิต มันเป็นตลอดชีวิตที่เอาพื้นที่ของไทยไป สมัยรัชกาลที่5เรายอมเกาะกงเรายอมเสียมราชเรายอมไปหมดแล้วขอจันทบุรีไว้ขอตราดไว้เราก็ยอมแล้ว มันก็น่าจะจบตรงนี้แล้ว น่าจะจบตรงนี้แล้ว นะแล้วทำไมล่ะครับ มันจะต้องมาเอาตรงนี้แล้วทำไมล่ะครับต้องไปเซ็นสัญญา MOU ทั้งที่เซ็นแล้วทำไมไม่เอาเข้าสภาล่ะครับ ตรงนี้แหละครับ ที่เป็นปัญหา ตามรัฐธรรมนูญปี 2560 ซึ่งเรายอมไม่ได้ครับ ยอมไม่ได้ผมบอกได้เท่านี้ก็แล้วกัน นะแล้วไปช่วยกันคิด ไปช่วยกันบอก ไปช่วยกันแชร์ สิ่งที่บุรวีพูดในวันนี้ นี่คือแผนการต่างๆที่ได้วางไว้ ใครวางกับใครหรือเปล่า เอ้าว่ากันนี่คือข่าวทะลุไมค์ประจำวันอาทิตย์พูดถึงเรื่องแผนการขายชาติขายบ้านขายเมืองขายที่ให้เช่า99ปีก็เหมือนขายชาติหรือเปล่า คุณอนุทินบอกไอ้หน้าอย่างผมเนี่ยเลยขายชาติคุณอนุทินอาจจะตั้งใจดีครับฉะนั้นพระราชบัญญัติอันนี้ยังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านยังไม่ดำเนินการ แต่ก็ต้องขู่ไว้ก่อนสิเว้ย เดี๋ยวมันเกิด มันเกิดเอาตุงตังตุงตังเข้ามา เราก็เสียเปรียบเราไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ได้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 เอา เรื่องนี้ไม่ต้องตั้งเนื้อตั้งตัวมีตังก็สั่งซื้อกันมาวันนี้วันอาทิตย์ บริษัทเขาก็เปิดเข้าเวรกันขาย นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะโทรศัพท์เข้าไปได้เบต้าวันสารสกัดจาก ยีสต์ขนมปังของเบต้ากลูแคนผสมวิตามินซีและ Q10 สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายและสร้างเซลล์เพชฌฆาตไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่สร้างเซลล์เพชฌฆาตได้มันสร้างเซลล์เพชฌฆาตที่ไขกระดูกสันหลัง นะ แล้วก็เป็นเซลล์เพชฌฆาต ที่เขาเรียก macrophage นะ เป็นอะไรเป็นเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะลอยอยู่ในร่างกายเรา อะไรที่แปลกปลอมเข้ามาเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตเชื้อมะเร็งมันปลาดก็ไปฆ่าทิ้งหมด นี่คือผลงานทางวิชาการที่มหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียเยอะแยะที่เขาได้ทำการวิจัยมา 20-30 ปีแล้ว นะแล้วก็ แต่ก่อนนี้แพงมาก แพงมาก นะแต่ตอนนี้ราคามันถูกแล้ว ราคามันถูกแล้ว แต่ที่ดีที่สุดคือสกัดจากยีสต์ขนมปังปลอดภัย หลายคนเอายีสต์สาเหล้าสาเบียร์ไปสกัดเนี่ยไม่ได้ผล นะผมเคยซื้อมาดูแล้วมารับประทานมันไม่ได้ผล และที่สะอาดที่สุดก็คือจาก ยีสต์ขนมปังนี่แหละแต่สาเหล้าสาเบียร์ไม่สะอาดถ้าสกัดจากเห็ดหลินจือนี่ดีแต่มันลงทุนเยอะมาก อย่างนี้ขวดนี้ขายยังไม่ได้หรอกครับ ปาก็ไปขวดนึงไม่ต่ำกว่า5 6 7 พัน นะ ผมรับประทานมาก่อนสั่งซื้อจากอเมริกาไปทีก็หิ้วมาที 4-5 ขวดอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเฮ้ยมันดี ก็ตัดสินใจเมื่อ10 ปีที่แล้ว ทำธุรกิจด้านนี้ สั่งตัวยามาแล้วมาบรรจุในนี้ราคามันก็ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ตอนไปหิ้วจากอเมริกานี่ขวดละ100 กว่าเหรียญนะ 4,000 กว่าบาท ตอนนี้มันถูกแล้วราคาถูกแล้วถ้าพอมีสตางค์ก็สั่งซื้อเพราะตอนนี้มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมครับไม่ตัดแล้วครับโปรโมชั่นเพราะว่าเราก็ช่วยกัน นะแบ่งกำไรมาแล้วก็แถม1ขวดแถมฟรีอีก นี่ก็คือเบต้าวันหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างครับ ก็สั่งซื้อได้ตามอัธยาศัยครับพี่น้องทั้งหลาย